สวัสดีครับ ผมเก่ง แซด วัน for you คลิปนี้ทำอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลสดๆครับ จะทำหอยแครงก่อนครับ ต้มน้ำให้เดือดในกระทะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใช้ตะแกรงมาทำความสะอาดเขย่าน้ำให้สะอาดนะครับ สักพักก็เอาไปลงที่กระทะน้ำเดือด สักที่ผมทำก็สัก สามสิบ วินาทีครับนะครับ รอสักพักหนึ่ง สามสิบ วินาที สงสัยจะเกินนิดนึง แล้วก็เอาขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็นเลยครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนที่อยู่ในตัวหอยทำให้ให้หอยสุกมากเกินไปครับ ก็เดี๋ยวมาลองแกะดูนะครับ แกะดูก็เป็นอย่างนี้ก็น่าจะพอดีพอดีนะฮะ พอดีพอดีครับ กลัวท้องเสียอยู่เหมือนกัน ลองดูครับ น้ำจิ้มว้าบอร่อยครับ นี่ก็กุ้ง กุ้งนี้ก็คงจะไม่ได้เป็นกุ้งเป็นนะครับ แต่ก็เป็นกุ้งสดอยู่ เพราะว่าก็ไม่อยากเอากุ้งเป็นมา ก็ให้เขาน็อกมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่หม้อลมร้อนครับ เคยสงสัยไหมครับ กุ้งอันเนี้ยเขาเรียกกุ้งแม่น้ำเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันอยู่ในหมวด seafood อ๋อ เคยไปดูไปศึกษาดู อ๋อ ชีวิตส่วนหนึ่งของเขาก็ต้องไปออกไข่ในทะเลอะครับ เป็นวงจรชีวิตของเขาอะครับ ก็ตั้งเวลาตามนี้นะครับ ตั้งระยะ เอ้ย ก็ตั้ง ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ตั้งเวลาระยะหนึ่ง โอ้ ลิ้นพันกันเลย ก็จะมากลับด้านของกุ้งหน่อยครับ จะได้สุกเท่ากัน แต่ที่ทำเนี่ยคือจะทำให้มันสุกไปเลยครับ ไม่อยากจะพลาดท่าท้องเสีย ยิ่งเป็นยุคโควิดด้วยครับ ไปโรงพยาบาลยาก เอาว่าปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกัน กินอร่อยอร่อยก็เดี๋ยวรอให้ท่านพี่โควิดเห็นแนบกลับไปก่อน หรือก็จากโลกใบนี้ไปเลยอะครับ แล้วค่อยไปลุยทานกันอร่อยอร่อย สดๆ มันกุ้งนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ครับอันนี้สุกแน่นอน ร้อนจี๊ดเลยครับ มาวางคู่กับหอยหอยสัตว์เรียบแล้วครับ อันนี้ก็จะมาทำหอยแมงภู่ นึ่งหอยแมงภู่ นี่นะครับสดๆเลยครับจาก นู่นเลยครับสะพานปลาอ่างศิลานู่นเลย ทำนี่สักยี่สิบถึงสามสิบนาที เน้นสุกไว้ก่อนแล้วครับ ครับเน้นสุกเน้นปลอดภัย นะครับ ก็นั่ง จัดกัน เลยครับ เป็นอย่างๆไป อันนี้จะมาทำเป็นกับข้าวให้กับผู้มีอุปการะคุณ ที่สนับสนุน ด้านอาหาร ให้รับประทานอร่อยอร่อยแบบ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะจัดการให้ละครับ คุ้มหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่ผมนะครับไม่ทานข้าวแล้วครับ หวดอย่างเดียวนะครับ อาหารทะเล ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ